สวัสดีครับผม มื้อนี้ก็ อ่าตอนเช้าเนาะครับบ่าวสกลสิพาเบิ่งการทำงานในแต่ละมื้อเด้อครับ ตั้งแต่เช้าจนฮอดแลงครับว่า ได้พากันเฮ็ดหยังแหน่เนาะอันอยู่ งานของบ่าวสกลเนาะ อยู่นี่ก็ ตอนนี้ก็เพิ่นกำลังเก็บบักพริก นะครับเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งกันบ่าวพิโลกครับเพิ่นเก็บบักพริก คือการทำงานในแต่ละมื้อเนาะตอนเช้าฮอดแลงแต่ละมื้อถ่ายให้พี่น้องเบิ่งว่า ได้เห็นหยังเนี่ย โอ้นี่ครับบ่าวพี่โลกเพิ่นเก็บได้แล้ว เดี๋ยวสิพาไปหาหาบ่าวพี่โลกก่อน เพิ่นเห็นหยังอยู่ แต่อยู่สามคนครับบ่าวพิษโลกไอ้ผู้ใหญ่ชัยภูมิแล้วก็ บ่าวหนองคายที่เก่าแหละครับ แต่ว่าอยู่คนละคำครับผม ตอนนี้ก็เป็นช่วงเช้าๆนะครับ ของการทำงานเริ่มเริ่มต้นเลย อืม นี่ครับ เห็นบ่าวพิษโลกครับ สวัสดีครับบ่าวพิษโลก
สวัสดีครับ
เฮ็ดหยังอยู่เนาะนี่เนาะ
เก็บพริกครับผม
อืมช่วงเช้าๆเนาะ
โอ้จะเศร้าครับหนาว
อืม หนาวว่าซั่นตอนเช้าว่าซั่น ว่าพริกยังครับนี่โอ้แดงจึงครึ่งเลยพี่น้อง เดี๋ยวซูมให้พี่น้องเบิ่งครับก่อน อืม ว่าพริกแดงเนาะ แม่นบ่
พริกแดงครับ
อ๋อพริกแดงว่าซั่น ครับ สำหรับบ่าวสกลก็เก็บได้ ซิมหนึงแหละครับเดี๋ยว เดี๋ยวพาไปเบิ่งกัน ทางอันพ่อใหญ่ชัยภูมิด้วยบัดนี่กับไอ้ บ่าวหนองคายครับผม ครับก็ มาหาพ่อใหญ่ชัยภูมิก่อนเลย เพราะว่าเพิ่นหักอะไปเอาหกล้อมา โอ้ร้องเพลงเลยครับสวัสดีครับพ่อใหญ่ชัยภูมิ
มันจะขอลิขสิทธิ์เขา
สวัสดีครับพ่อใหญ่
มาสวัสดีครับผม
โอ้ โอ้มื้อนี้บ่าวสกลขอถ่ายคลิปอันให้พี่น้องเบิ่งเนี่ยการทำงานตั้งแต่เช้าเฮาว่าเฮ็ดหยังกันเนี่ย อืม
ครับมื้อนี้เก็บงานขายเบิดมือครับ
โอ้ขายหมด
ว่าเมื่อวานนี้บำรุง
อ๋อ
สวนไปแล้วสี
ตัดออกครับตัดออกตัดออก
ยา
ตัดออกครับตัดออก
อืมไอเฮามื้อนี้ก็ ถ่ายคลิปตั้งแต่เช้าจนฮอด ฮอดแลงแหละครับ ว่าจะได้เฮ็ดหยังเนี่ย แต่ว่าก็ตอนนี้ก็ช่วงเช้าๆเนาะ ก็ถ่ายถ่ายเบิ่ง ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอยู่สวนบ่าวสกลบ่าว พ่อใหญ่ชัยภูมิครับ แล้วก็ ไอ้ บ่าวพิษณุโลกครับผม เดี๋ยว ผมไปถามมันทางอันเอาเอาข้ามไปในทางนี้ก็ได้ดอกเนาะ ครับไอ
ลองมึงดูจะเห็นบ่
เห็นอยู่โอ้นะครับเพิ่นกำลังก้มเห็ดอยู่
อยู่ทางคุณละผู้หนึ่ง
สวัสดีครับ ไอ้บ่าวหนองคาย
สวัสดีครับผมพี่น้องอ่านทางไทยครับผม
ครับ อืม
มื้อนี้ก็ พบพ่อกับบ่าวหนองคายคือเก่าแล้วครับผม
ครับ
มื้อนี้ก็มาเก็บพริกแดงครับพี่น้อง
อืมอีกอย่าง
ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ ตีห้าห้าสิบประมาณนี้ครับบ่ทันหกโมงดอกพี่น้องเอ้ย
อืมครับ
ก็เบิ่งแดด แจ้งสว่างมาพี่น้อง
ครับก็ ว่าจะขอคลิปการทำงานตั้งแต่เช้าจนฮอดแลงกักพู้นละมื้อนี้
นี่ครับ บ่าวหนองคายก็มาคือเก่าแล้วครับเก็บพริกคือเก่าครับ
อืม อืม
นี่ครับ
ครับ
อาซิมี
โอ้นี่ครับ
พริกครับผม
แดงแน่เขียวแน่เนาะ
พริกแดงครับผม
ครับ แต่ละมื้อนี่การทำงานนี่เฮาสิฮู้บ่ว่าแต่เช้าฮอดแลงนี่เฮาสิได้เฮ็ดหยังแหน่
อ่า มันวางแผนบ่ได้หรอกครับ
บ่ได้เนาะ
มันแล้วแต่นายจ้างครับผมว่าพี่น้อง นายจ้างว่าคิดจังไดครับผมเมื่อนี้ให้เก็บพอนิดหน่อยพอได้ค่าแรงลูกน้อง
อืม อืม ครับ
สวยมากก็สิเป็นการบำรุงสวนครับ
อ๋อครับ
เป็นการฉีดยาแน่ลกหญ้าแน่
อืมครับ
นี่แหละครับมันเป็นการบำรุงสวนครับ
ครับอืม
แต่ติดตามเบื้องครับว่าตอนบ่ายเขาสิเห็นนะเนาะพี่น้องเนาะ
ครับ อ่ะ ครับพี่น้องตามนั่นแหละครับคือมื้อนึงกะ นายจ้างสิบอกแค่ว่าเออตอนเช้าเก็บบักพริกแค่นั้นนะครับแต่สายบ่ายแลงนี่ รอเบิ่งอีกครับพี่น้องเดี๋ยวรอติดตามนะครับว่ามื้อนี้มัดมื้อ อ่าเบาๆทั้งสี่คนนี่จะได้เห็นอย่างกันครับครับเดี๋ยวผมขอตัวไปเก็บบักพริกก่อนครับวันนี้ ขอบคุณครับ ครับพี่น้อง บ่าวสกุลกำลังลกหญ้า งานมื้อนี้ เอาเอาหญ้าครับ เดี๋ยวจะพาหาต้นมะพริกต้นมะพริกอยู่ใส่ อยู่นี่ละ อยู่ในหญ้านี่ละ โอ้ตาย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  นี่พี่น้องต้นมะพริกเขา หญ้าหลายพี่น้องอยู่นี่ ครับนี่ครับพี่น้องนี่ต้นมะพริกเขามือมือผมนี่ แต่ว่า วางเบ้าน้องคายอยู่นี่มันโบเห็นฮอดบักพริกครับพี่น้อง แค่บักพริกอยู่ใส่
ดุมเสือโคร่งเนี่ย
ตรงเสือโคร่งสั่น ไปได้พ่อใหญ่ชัยภูมิ เจอดวงหยัง
โอ้ยนี่มันดงยังเนี่ย ว่ามันวานก้า
วานกาครับคุณนะ
คิดยัง
ผมก็เห็ดอยู่เด้อผมหญ้าบ่ค่อยมีผมก็เลยล่วงหน้ามาก่อน เลยกลับมา ถ่ายเบิ่งว่าเพิ่นติดดงหยังกันอยู่นี่สนอกครับมาเดี๋ยวผมไปเฮ็ดงานต่อกันครับสวัสดีครับ ครับเลิกงานแล้วครับ ไปแล้วครับ พากันเอาหญ้าแล้วแล้วพี่น้อง เอาหญ้าแล้วแล้ว แต่ว่า กลับไปผักครับพี่น้อง เบา หนองคายผู้ใหญ่ชัยภูมิ ผมบ่าวสกลครับกลับไปผักครับ นายจ้างเมื่อกี้เพิ่นก็สั่งงานว่าให้มาฉีดยานี่นะครับเนี่ยฉีดยาไอ้ พริกนี่นะครับ ฉีดยาพริกเอาผู้ใหญ่ใช้ออกหน้าไหม ฉีดยาพริกเจ้าโมงเหรอ มา
สี่โมงครับ
สี่โมงจะได้พามันมาฉีดยา เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะเป็นคลิป การทำงานของมือนึงนะครับผมจะเอาให้เบิ่งมือนึงแต่เช้าเลยฮอดแรง ฉีดยานี่บ่รู้สิมีเวลาถ่ายบ่ ก็ต้องเบิ่งเบิ่งก่อน เดี๋ยวถ้าใครฉีดแล้วก่อนก็สิเดี๋ยวสิมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนี่ดอกฉีดยา นายจ้างบอกว่าฉีดสี่โมงมาท่าน ตอนนี้ก็สิไปพักครับผมกลับไปพัก กลับไปพักนี่ก็ ผมก็สิไปเฮ็ด เมนูที่ผมติดค้างไว้ในคลิปแรกครับผม ก็เป็น ไก่เอ็นอบฟางครับแต่ว่าผมจะกลับไปเอ็น ถ่ายคลิปตำเครื่องตำหยังก่อน ครับผม ก็จะกลับบ้านกัน ครับผม นะ เดี๋ยว ก็เลยสิ ไป กลับบ้านกัน ข้างหน้ากับบ่าวหนองคายครับกับบ่าวชัยภูมิ บ่าวพี่โลกเพิ่นมาอยู่บ่าวพี่โลกเพิ่นไปขี่รถไถครับ ขี่รถไถ นี่ก็กลับไปพัก มันฮ้อนครับผม ข้างหน้าเพิ่นการ ซ้อมถ่ายคลิปเพื่อนนะครับนะ พากันเอาลงเพจครับผม พาเบิ่งนี่นะครับจะได้ฉีดยานี่ละมื้อนี้ เดี๋ยวคลิปฉีดยาที่ที่จะถ่ายดอกพี่น้อง เดี๋ยว ปรับกล้องก่อน กล้องไหนได้ครับ มันก็ได้ ครับ นี่ครับ ฝั่ง นี่ก็กำลังเมื่อครับผม ครับเมื่อพัก กล้องมันสีสั่นเนี่ยเนาะคนบ่ได้มีไม้เซลฟี่คือเพิ่น เอามือถ่ายเอา ครับ นี่ครับว่างไอ้ทางยาเฮานี่ครับนี่ ทางยาเฮานี่แหละครับผมอ่าเดี๋ยวตอน ถ้าไอ้ มาฉีดยาถ้าผมว่างผมจะถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอีกเดี๋ยวผมขอตัวกลับครับ ครับพี่น้อง หลังจากกลับมาพักกันเนาะพี่น้องเนาะนี่เบ้าพี่โลกเราก็มาแล้วเราไปขับรถไถมา ก็สิได้เวลาแล้วครับบ้านนี้โอ้โห อันนี้คือเออเป็นอย่างอันนี้พ่อใหญ่ใส่นี่
อันนี้หน้ากากเอเลี่ยน
นี่หน้ากากเอเลี่ยนครับผม
นี่เนี่ยประดับเจอ
เนี่ยครับ จะได้เวลา
สี่โมงแรงนี่ตอนนี้ขาย
อืมเอเลียนปะทะพีนิเตอร์ว่าซั่น
เอเลี่ยน
ครับจะได้ไปฉีดยากันนี่บัดนี้
นี่นี่ฟินิเตอร์นี่
โอ้นี่ โอ้ว่าเบาหนองคายเป็นพีนิเตอร์ว่าซั่นครับ
ปะทะกันอยู่สี่โมงน้อย
ครับ ครับกำลังสิไปปะทะกันเนาะ เป็นกำลังที่ออกไปฉีดยาครับพี่น้องครับก็ อ่า นี่ครับ
บอกกันเรากดติดตามกดปักตะไคร้เราบอก
เตรียม อ่าไอ้พ่อใหญ่ชัยภูมิกดติดตามบ่าวสกลแล้วบ่
กดแล้วกดแล้ว
โอ้กดแล้วครับผม
แต่เมียว่ากดเสีย
เนี่ย
โอ้เมียยังบ่กดครับอ้าวผมยังเดี๋ยวไป ฉีดยานี่กะเดี๋ยวถ้ามันมีเวลาอีหลีกะอาจจะได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอยู่แต่ว่าก็บ่แน่ใจเนาะครับเนาะเพราะว่าเวลาเฮ็ดงานมันก็ฉีดยามันก็ถ่ายบ่ได้อยู่แล้วครับ ถ้าไผฉีดแล้วก่อนก็จังว่ากันอ่ะเดี๋ยวสิไป เอาทางยาดิครับบัดนี้ โอ้เบิ่งดูเพิ่นใส่ออกจากบ้านใส่ออกจากบ้านเลยบ่ผู้ใหญ่ใส่ โอ้โห
ย่านโควิดบอกว่าได้เนี่ย
สุดยอดดี อันนี้คือตามตามกระแสอยู่บ่โควิดอยู่บ่
โควิดเยอะครับ
กันโควิด
อ๋อตามโควิดอ๋อครับโอเคครับเดี๋ยวไปสวนกันครับวันนี้ครับ ครับผม ก็หลังจากกลับไปพัก ชั่วโมงกว่าๆเนาะครับพี่น้อง ก็ได้เวลามา ฉีดยาแล้วครับบ้านนี้ เป็น กำลังสิไปฉีดยาเนาะครับ กำลังสิไปฉีดยา เบ้า ตอนนี้เบ้าหนองคายเพิ่นก็มาเอาทางยาออกก่อนแล้วครับตอนนี้เพิ่นกำลังมาเปิดไอ้วัค วัคซีนครับ ครับ หลังจากไปพัก พักประมาณชั่วโมงนึงนี่แหละครับพี่น้อง พอให้มันคลายร้อนครับพี่น้อง อ่าเดี๋ยวแพนกล้องมาเบิ่งอัน เบ้าอันพิษโลกกับเบ้าหนองคายเพิ่นกำลังสิเอาทางยาออกมาเนาะ ครับ อันนี้ก็วางไว้ นี่นะครับ วางไว้ไอ้ทางฉีดยาครับพี่น้อง นะครับ ครับ ก็ถ่ายเดี๋ยวเพิ่นจะเอาทางยาออกมาเนาะ คือก็ คือฉีดยาเขากะเขาก็เอาทางยาออกมาเขาก็สิมาเติมน้ำหมอกน้ำมันไว้ล่ะครับ ครับนี่เบ้าพิษโลกเพิ่นเอาออกมาแล้ว เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายคลิปก่อน ครับนะครับทางยา ครับ ไปพัก ตอนนี้ก็สี่โมงนะครับกำลังสี่โมงแรงเฮาแหละครับ ทีมงานจักรยานเนาะ ฉีดยา เติมน้ำมัน เติมหยัง เดี๋ยว มาแล้วครับพ่อใหญ่ชัยภูมิเฮา
โอ้เบรกก็บ่มี
เบรกบ่มีพี่น้อง หาเบรกบ่พอเดี๋ยวบ่าวพี่โลกเพิ่นสิเติมน้ำมัน เดี๋ยวผม ยัดยัดถ่ายก่อน เติมน้ำมันไว้ สำหรับไอ้เบ้าหนองคายเพิ่นก็ไปเตรียม ยาแล้วครับเตรียมยาออกมา นี่ครับเติมน้ำมัน เติมสามถัง ตอนนี้ เดี๋ยวไปเบิ่ง เบ้าหนองคายเพิ่นเตรียมยาก่อน รับเบ้าหนองคายนี่กะ เพิ่นกะซ้ำเป็นหัวหน้าคนไทยเฮาล่ะครับเพราะว่านายจ้างสั่งงานมาเพราะเพิ่น อยู่ ห้าปีแล้วครับผม
อยู่มาโดน
เอา เอา
มาโดน
ยาหยังเนี่ยครับมื้อนี้
นะ
อันนี้คือมื้อนี้ฉีดยาหยังที่เพิ่นให้
มียาบกพริกครับผมมีอัน มียาบกพริกแดงนี่มียาบำรุงดอกกับยาขาเพี้ยครับผม
อ๋อ
ส่วนของผมนี่คือ อ่าบำรุงดอกอย่างเดียวครับ
อ๋อครับที่ฉีดยานี่บ่แม่นยาฆ่าแมลงนะครับก็คือว่า ยาบำรุงดอกครับ ครับผมโอเคครับ ก็ โอเคอ่ะเดี๋ยวเอาซ้ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องนะเดี๋ยวผมไปซอยเพิ่นเห็ดก่อนครับเดี๋ยวต้องได้แบกถังยาไปคนละอันครับ จังว่ากันถ้ามีเวลาก็ตามที่ว่านะครับเดี๋ยวที่ถ่ายให้เบิ่งครับตอนฉีดยา ครับแต่ก็ต้องเบิ่งสถานการณ์หลายๆอย่างนะครับ ครับผมเอาเดี๋ยวไว้แค่นี้ก่อนเนาะครับ ครับผม ก็เป็นการใส่ยาเนาะให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งเนี่ย อันนี้ใส่เท่าไหร่ครับนี่
เมียครับเมีย
อ่าเมียก็คือร้อยหนึ่งครับผม ใส่ร้อยหนึ่งมียาอยู่สามตัวครับอ่ะ ยาอยู่สามตัวเนาะ ครับ ผ่านฉีดแล้วถังหนึ่ง ใส่ยาก็บ่าวพิโลกครับเป็นคน ผสมยาเนาะ บ่าวพิโลกผสมยา อันนี้ก็ร้อยบ่ครับ
ครับผมเมียเหมือนกันครับ
อันนี้ก็เมียครับผม
ครับผมยังอีกวะนี่
อันนี้สามร้อยห้าสิบบาทเหลืองๆนี่
ครับผม
ครับ อันนี้สามร้อยห้าสิบ
เจ๋เนาะนี่บ่เอา
แมนแมน เดี๋ยวพี่ดูให้เดี๋ยวพี่โฮดูให้ นี่ครับ สามร้อยห้าสิบ โอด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  พอนะครับสามร้อยห้าสิบ
นี่คนเนาะน้ำยาเนาะ
มียาอยู่สามตัวครับยาเร่งดอกเร่งผลครับ ครับผมเราที่โลกเป็นคนผสมเนาะ ฉีดได้ประมาณ ทางนึงก็จะได้ประมาณห้าคำนะครับนี่คำพม่าเท่านี้ครับนี่เบิ่งวางมือผมครับ เอาประมาณห้าคำครับ ทางทางนึงเอาห้าคำครับ ครับประมาณนี้ครับผม โอเคครับอันนี้ก็เป็นข้อมูลดีๆนะครับให้พี่น้องได้เบิ่งอ่ะเดี๋ยวผมทำงานต่อก่อน
นี่ น้ำยาเนี่ยนี่ดอกวะนี่ดอกวะ
แมนแมน
อันไหนเพียนะ
จังหวะ
ไม่เคียวเนี่ยมันนี่บ่ เพียนี่บ่ ไม่ใช่แม่นี่หรอเนาะ
แมน
เพียนะ
อ่ะโอเคครับเดี๋ยวพากันฉีดยาต่อกันครับ
อันนี้คนแน่วะ
แมน โอเคอ่ะแค่นี้ก็ครับพี่น้องนะครับการเติมยา โอเคครับบ่าวน้องพี่โลกเอา
แล้วสีเป็นขึ้นนมข้นนะพี่น้อง
เดี๋ยวให้เบิ่งสีเอา
ไปกินนะ
เบิ่งสีหน่อยนี่ครับเป็นสีขาวๆข้นๆครับคือนม
นมข้นนะครับนมงัวนมงัว
โอเคครับโอเคครับสวัสดีครับ ครับผม หลังจากฉีดยาแล้วล่ะครับ เบิ่งแต่ละคนครับพี่น้อง เมื่อยมวยซอย
โอ้
เป็นไดเนี่ยเมื่อยบ่
มันมันมันผมงอกนี่แหละ
พ่อใหญ่
ยาถือพี่น้อง
ตรงนี้นี่อันเราข่าวนี่อันพ่อใหญ่ว่าผมเป็นยาเลยครับเอ้ยผมเป็นหอก
ยา ยามันปิวใส่
ยาฟิวใส่ครับไอ้บ้าพี่โรดว่าเด้บ้าพี่โลกอ่ะ ขาวเขาอยู่บ่ ให้เบิ่งใกล้ๆครับ
เขาเขา
โอ้ขาวอยู่พี่น้อง
เขาแล้ว
ครับ มื้อนี้ก็เป็นการทำงานเนาะนี่คือ มือหนึ่งนี่แหละครับมือสุดท้ายมือหนึ่งกะ มันจบปิดท้ายด้วยที่ฉีดยาเดี๋ยวทำมันหัวหน้าพูดก่อนว่าไงครับบ้านน้องไข่เป็นไง
ก็ดีครับสมมติครับนี่อันที่หัวขาวๆนี่บ่บ่มีประสบการณ์นะครับ
อืม
ต้องครอบหัวครับผมนี่
นี่นี่
ใส่แนวครอบหัวครับนี่
นี่ครับ
นี่วิธีการใส่นี่เขาสอนวิธีการใส่พร้อมนี่
เออ เอา
ย่ำเขาใส่เขาปลดก่อนครับนี่ปลดนี่ ปลดออกเบิดนี่ นี่ ใส่ของหัวรถป๊าบนี่ นี่ลูดเขาป๊าบนี่ อืม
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 มันจะมีว่างรูดสองว่างครับ
อืม
อืม อืมครับผม
นี่หัวก็มีขาวนี่นี่
ครับ เอา
นี่นี่พีเดเตอร์ครับ
อืม
ครับ เดี๋ยว บ่าวสกลกับสิปิดคลิปไอของการทำงานในวันวันนี้นะครับตบท้ายด้วยฉีดยาครับพี่น้อง
พีเดเตอร์ทุ่มหนึ่งเอเลี่ยนนะ
ครับผม ปิดท้ายด้วยฉีดยา
นี่เอเลี่ยน
เอาบ่าวไอ้
น้องไข่
หนองคายบ่าวพิษโลกบ่าวไอ้ชัยภูมิแล้วก็ผมบ่าวสกล ขอลาไปเพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยว ถ้าคลิปหน้า พี่น้องติดตามดีผมก็สิหาคลิปดีๆมาให้เบิ่งอีกครับ
แห้งคักมันอย่า
เจอกัน อี พี หน้าครับผม
ครับผม
สวัสดีครับ
ฝากเพจด้วยนะครับ ทุกเพจครับผม ตามฝันกับหนุ่มบ้านนาหรือเพจผมบ่าวสกุล ครับเหลือพ่อใหญ่ชัยภูมิกับบ่าวพิโลกเพิ่นเพิ่นยังบ่เฮ็ดครับ ก็ โอเคครับผม แค่นี้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ